สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast Podcast ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
แดดยามเช้าสาดผ่านทุ่งหญ้าเขียวอ่อนของเอเชียกลางเมื่อกว่า สี่สิบห้า ล้านปีก่อน สายลมพัดกลิ่นดินแห้งผสมกลิ่นเกลือจากชายฝั่งทะเลโบราณ เงาร่างขนาดใหญ่โผล่ขึ้นบนขอบฟ้า เดินช้าๆแต่มั่นคง เสียงเท้ากระแทกพื้นดัง ตึก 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 นี่ไม่ใช่สัตว์กินพืชที่สันติอย่างกัสทอนิส นี่คือ Andrewsarchus สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดบนบกที่โลกเคยมีในยุคของมัน ด้วยความยาวลำตัวกว่า สามจุดห้า เมตร สูงไหล่เกือบ หนึ่งจุดแปด เมตร และกะโหลกหัวขนาดยาวเกือบ หนึ่ง เมตร มันคือเงามหึมาที่ครองทุ่งหญ้าและชายฝั่งของยุค อีโอซีน ผู้ล่าหรือเพียงผู้เก็บซาก Andrewsarchus เคยถูกวาดภาพในใจของนักวิทยาศาสตร์และศิลปินว่าเป็นหมาป่ายักษ์แห่งยุคโบราณ ล่าเหยื่ออย่างดุร้าย ไล่กวดสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวกลางและใหญ่ แต่ความจริงนั้นซับซ้อนกว่านั้น ฟอสซิลของมันที่ค้นพบในมองโกเลียช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม มีเพียงกะโหลกที่สมบูรณ์ กระดูกส่วนอื่นแทบไม่มีร่องรอย นักวิทยาศาสตร์ต้องอาศัยการเปรียบเทียบกับญาติพี่น้องร่วมสายวิวัฒนาการ เพื่อตีความลักษณะร่างกาย ทำให้เกิดการถกเถียงไม่สิ้นสุดว่า Andrewsarchus เป็นนักล่าแท้ๆ หรือเพียงสัตว์กินซากและอาหารหลากชนิด omnivore การค้นพบที่เขย่าวงการ คณะสำรวจ Central Asiatic Expeditions ที่นำโดยรอยชาร์ปแมนแอนดรูสผู้ที่ชื่อของมันถูกตั้งตาม พบกะโหลก Andrewsarchus ในทะเลทรายโกบี ความใหญ่ของกะโหลกทำให้วงการบรรพชีวินถึงกับตื่นตะลึง นี่คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกินเนื้อที่มีหัวใหญ่ที่สุดที่เคยเจอในบันทึกฟอสซิล แม้จะพบเพียงชิ้นส่วนเดียว แต่การค้นพบนี้เปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลังยุคไดโนเสาร์อย่างสิ้นเชิง โลกหลังการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ไม่ได้เต็มไปด้วยสัตว์เล็กๆ ขี้กลัวเท่านั้น แต่ยังมีนักล่าขนาดมหึมาที่ครองหัวตารางห่วงโซ่อาหาร เงาแห่งการเชื่อมโยง ในระบบนิเวศเดียวกันของยุค อีโอซีน เรามีกาสทอนิสยักษ์ผู้สงบตรองผ่าเขียว และ Andrewsarchus ผู้ครองทุ่งโล่ง ทั้งคู่เป็นตัวแทนของสัตว์ขนาดใหญ่ยุคแรกหลังไดโนเสาร์ และเป็นสัญลักษณ์ว่าธรรมชาติไม่ได้หยุดสร้างความยิ่งใหญ่ แม้จะผ่านหายนะ เค ที จี มาไม่นาน
กลางแดดแรงของทุ่งอีโอซีน ร่างมหึมาของ Andrewsarchus ก้าวช้าๆ บนผืนดินที่แตกระแหงจากลมร้อน เสียงหายใจหนักๆ สะท้อนในอากาศแห้ง และดูราวกับสัตว์ร้ายจากฝันร้าย แต่หากมองให้ลึกลงไปในสายเลือดของมัน เรื่องราวกลับซับซ้อนและน่าประหลาดใจยิ่งกว่าที่เห็น Andrewsarchus ไม่ได้เป็นญาติใกล้ชิดกับหมาป่า เสือ หรือหมีอย่างที่หลายคนเคยเชื่อ มันไม่ได้อยู่ในตระกูลคาร์นิโวราเลยแม้แต่น้อย กลับกลายเป็นว่า เครือญาติใกล้ชิดของมันคือสัตว์ที่ดูไม่เกี่ยวข้องกันอย่างสิ้นเชิง หมู วัว แกะ และแม้แต่วาฬ นักบรรพชีวินวิทยาสืบสาวจากลักษณะกะโหลกและฟัน พบว่า Andrewsarchus จัดอยู่ในกลุ่มอาร์ติโอแดกติลาหรือสัตว์กีบคู่ ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับสัตว์เลี้ยงลูกน้ำนมกินพืชหลากหลายชนิด แต่ในกรณีของมันกลับวิวัฒนาการให้มีฟันและโครงสร้างกรามทรงพลัง พอจะบดกระดูกได้อย่างง่ายดาย ญาติห่างๆที่ใกล้เคียงที่สุดในปัจจุบัน อาจเป็นสัตว์อย่างฮิปโปโปเตมัส ซึ่งก็เป็นญาติของวาฬเช่นกัน เส้นทางวิวัฒนาการนี้แสดงให้เห็นว่าการเป็นสัตว์กินเนื้อไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในสายตระกูลที่เราคุ้นเคย ภาพที่ได้จากการเปรียบเทียบกายวิภาคคือสัตว์ขนาดใหญ่ รูปร่างลำตัวยาว ขายาวแข็งแรง มีหัวโตเกือบหนึ่งในสามของความยาวตัว กรามล่างลึกหนาเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ เหมาะสำหรับขบกัดสิ่งที่แข็งและต้านแรงได้มาก ในยุคที่สัตว์เลี้ยงลูกน้ำนมหลายชนิดยังมีขนาดไม่ใหญ่นัก มันคงสามารถครอบครองซากสัตว์ที่ตายกลางทุ่งได้โดยไม่มีคู่แข่ง กลิ่นเลือดหรือกลิ่นเนื้อเน่า อาจเป็นสิ่งที่ดึงมันจากระยะไกลให้เข้ามาสำรวจ การที่ Andrewsarchus เป็นญาติกับสัตว์กีบคู่ทำให้ภาพของมันต่างออกไปจากนักล่าคลาสสิก มันอาจไม่ใช่ผู้ไล่ล่าเหยื่อด้วยความเร็วสูง แต่เป็นนักรอคอยที่ใช้กำลังและความอดทนแทน หรือบางครั้งก็หาอาหารจากชายฝั่ง ทะเลตื้นหรือแอ่งน้ำกร่อย จัดการทั้งหอย กุ้ง ปู รวมถึงซากปลาที่เกยตื้น ความสามารถในการกินอาหารได้หลายชนิดนี้ อาจเป็นกุญแจให้มันยืนหยัดอยู่ได้ในยุคที่สภาพอากาศเริ่มเปลี่ยน และแหล่งอาหารไม่แน่นอน ในแสงอาทิตย์บ่ายแก่ๆ เงาของ Andrewsarchus ทาบทาบนพื้นดิน รูปร่างของมันชวนให้คิดถึงนักล่าจากตำนาน แต่ความจริงแล้วคือสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการมาจากสายที่ไม่มีใครคาดคิด เหมือนคำเตือนจากธรรมชาติว่า เส้นทางของสายเลือดอาจพาไปสู่จุดหมายที่ไม่มีใครทำนายได้ และในโลกของยุคอีโอซีน เผ่าพันธุ์นี้คือหนึ่งในผู้เล่นที่น่าเกรงขามที่สุด
กะโหลกของ Andrewsarchus เป็นสิ่งที่ทำให้โลกวิทยาศาสตร์ตกตะลึง ตั้งแต่วินาทีแรกที่มันถูกขุดขึ้นมาจากผืนชายของทะเลทรายโกบี ความยาวเกือบหนึ่งเมตรของมันนั้น เกินกว่าจะเปรียบกับสัตว์กินเนื้อบนบกใดๆ ในยุคเดียวกัน กรามหนาและลึกบอกเล่าถึงกล้ามเนื้อที่ยึดแน่นในชีวิตจริง กล้ามเนื้อเหล่านี้ต้องใช้แรงมหาศาลในการยึดขากรรไกรเข้ากับกะโหลก เพื่อให้มันกัดกระดูกหนาของซากเหยื่อได้แตกดังกรอบเพียงครั้งเดียว
ฟันของมันไม่เหมือนนักล่าแบบแมวหรือสุนัข ฟันเขี้ยวไม่ยาวโค้งเพื่อแทงเหยื่อ แต่กลับสั้นหนาและแข็งแรง เหมาะกับการบดมากกว่าการฉีก พื้นผินฟันกรามใหญ่และกว้าง เหมือนอุปกรณ์บดอัดที่สามารถจัดการได้ทั้งเนื้อ เอ็น และกระดูก นี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมบางนักวิจัยถึงเชื่อว่า Andrewsarchus เป็นนักกินซากเป็นหลัก เพราะโครงสร้างฟันบ่งชี้ถึงการจัดการวัสดุที่ตายแล้วมากกว่าการฆ่าสด ช่องจมูกที่กว้างและอยู่สูงขึ้นบนกะโหลก อาจช่วยให้มันรับกลิ่นจากระยะไกล และตรวจสอบทิศทางของกลิ่นได้อย่างแม่นยำ บางทีในวันที่ลมพัดแรง มันอาจได้กลิ่นซากจากระยะหลายกิโลเมตร และใช้เวลาทั้งวันในการเดินตามกลิ่นนั้นจนกว่าจะเจอเป้าหมาย ในทุ่งโล่งหรือชายฝั่งยุคอีโอซีน ไม่มีอะไรมากนักที่จะขัดขวางมันจากการได้ครอบครองซากนั้น ขนาดของกะโหลกเมื่อเทียบกับลำตัวทำให้ Andrewsarchus มีลักษณะดูล้ำสัดส่วน หัวมหึมาโผล่ขึ้นจากไหล่ที่กว้าง แต่ไม่ใช่ในลักษณะเทอะทะ กลับเป็นการสร้างภาพลวงตาของอำนาจและความมั่นคง การเผชิญหน้ากับมันคงทำให้สัตว์ส่วนใหญ่เลือกจะถอยก่อน ที่จะลองทดสอบกำลังกัน ในโลกที่สภาพอากาศเริ่มเปลี่ยนจากร้อนชื้นไปสู่แห้งแล้งมากขึ้น ลักษณะของกะโหลกและฟันเหล่านี้ อาจเป็นสิ่งที่ทำให้ Andrewsarchus อยู่รอดได้นานกว่าหลายสายพันธุ์ที่ต้องพึ่งพาแหล่งอาหารเฉพาะ แม้กะโหลกที่เราพบจะเพียงแค่เศษเสี้ยวของร่างกาย แต่ก็เป็นเศษเสี้ยวที่เล่าถึงพลังอันแท้จริงของมันได้อย่างชัดเจน ราวกับประตูที่เปิดให้เรามองย้อนกลับไปยังผู้ครองอำนาจในโลกเมื่อหลายสิบล้านปีก่อน ยุคอีโอซีนคือช่วงเวลาที่โลกกำลังหายใจเป็นจังหวะใหม่ ป่าร้อนชื้นที่เคยครอบคลุมผืนทวีปเริ่มเปิดทางให้กับทุ่งหญ้าโล่ง และชายฝั่งตื้นยาวไกล สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลากชนิดกำลังขยายพันธุ์ไปทั่วทั้งแผ่นดินใหญ่ และ Andrewsarchus อยู่ตรงกลางเวทีนั้น พื้นที่ที่มันเดินทางอาจกินระยะหลายร้อยกิโลเมตร ครอบคลุมตั้งแต่ที่ราบชายฝั่ง ไปจนถึงเนินทรายและป่าละเมาะริมแม่น้ำ ในดินแดนเหล่านี้มีสิ่งมีชีวิตมากมายให้มันเผชิญ สัตว์กีบขนาดกลางอย่างบรรพบุรุษของแอนทิโลปหรือวัวเริ่มแพร่กระจาย ฝูงของพวกมันดึงดูดผู้ล่าและนักกินซากอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง ในป่าริมน้ำมีกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเล็กที่หากินในเวลากลางคืน เช่นบรรพบุรุษของสัตว์ฟันแทะ และในแม่น้ำเองก็เต็มไปด้วยปลาขนาดใหญ่และสัตว์น้ำอื่น ๆ ที่พร้อมจะกลายเป็นอาหารเมื่อมีโอกาส ชายฝั่งทะเลในยุคนั้นไม่เหมือนกับปัจจุบัน น้ำทะเลตื้นและอุ่น แผ่กว้างเข้าไปในแผ่นดินเป็นอ่าวและปากแม่น้ำขนาดมหึมา ที่นั่น Andrewsarchus อาจเดินไปตามหาดโคลน เพื่อหาซากปลาวาฬหรือสัตว์ทะเลขนาดเล็กที่เกยตื้น รวมถึงหอยและปูที่ขุดออกจากโคลนด้วยความแม่นยำของปากและกรามทรงพลัง เสียงกระดูกแตกหรือเปลือกหอยแหลก อาจเป็นเสียงที่บ่งบอกว่ามันได้พบอาหาร แต่แม้จะมีรูปร่างและชื่อเสียงอันน่าเกรงขาม Andrewsarchus ไม่ได้ใช้พลังของมันตลอดเวลาเหมือนนักล่าที่ต้องไล่เหยื่อทุกวัน มันอาจเป็นนักเดินทางเงียบที่ใช้เวลาเกือบทั้งวันเดินช้าๆ ดมกลิ่นและฟังเสียง เหมือนผู้คุมสนามที่ไม่จำเป็นต้องประกาศอำนาจให้ใครได้ยิน เพราะการปรากฏตัวเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอให้สิ่งมีชีวิตรอบข้าง รับรู้ว่าผู้ครองดินแดนกำลังผ่านไป ทุ่งหญ้าโล่งและชายฝั่งที่มันเดินผ่านเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของระบบนิเวศ สัตว์อื่น ๆ ทั้งเล็กและใหญ่ต้องใช้พื้นที่เหล่านี้ในการหาอาหาร เดินทางหรืออพยพตามฤดูกาล และทุกครั้งที่ Andrewsarchus ปรากฏตัว มันจะเปลี่ยนบรรยากาศให้เงียบลงชั่วคราว เหมือนทุกชีวิตหยุดหายใจ รอดูว่ามันจะทำอะไรต่อไป นี่คือพลังที่ไม่ได้มาจากเสียงคำรามหรือการโจมตี แต่มาจากความมั่นใจที่ธรรมชาติสร้างขึ้นในร่างของยักษ์ผู้ครองโลกหลังไดโนเสาร์
ในโลกของยุค Eocene การอยู่รอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็วเพียงอย่างเดียว บางครั้งสิ่งที่สำคัญกว่าคือความสามารถในการรอ Andrewsarchus อาจไม่ใช่นักล่าที่พุ่งเข้าใส่เหยื่อด้วยความเร็วสูงแบบสัตว์ตระกูลแมว แต่มันเป็นปรมาจารย์แห่งการเฝ้าระวังและรอโอกาสที่เหมาะสม ร่างมหึมาของมันทำให้สามารถยืนอยู่นิ่ง ๆ ได้เป็นเวลานาน โดยไม่ต้องเสียพลังงานมากนัก ดวงตาที่อยู่สูงบนหัว ช่วยให้มองเห็นไกลเหนือหญ้าสูง และจมูกที่ไวต่อกลิ่น ช่วยให้มันจับสัญญาณของอาหารหรือซากจากระยะไกล เมื่อมันเคลื่อนตัว เสียงก้าวเดินหนักๆบนดินแข็ง เป็นสัญญาณเตือนเงียบที่สัตว์อื่นรับรู้โดยสัญชาตญาณ ไม่ว่าจะเป็นฝูงสัตว์กีบที่รีบเคลื่อนห่างออกไป หรือสัตว์เล็กที่หายตัวเข้าไปในพุ่มไม้ ทันทีที่ได้ยิน แม้บางครั้งมันอาจไม่สนใจจะไล่ แต่เพียงการผ่านเข้ามาก็เพียงพอจะทำให้เกิดความปั่นป่วนเล็กๆ ในระบบนิเวศรอบตัว กลยุทธ์ของมันอาจรวมถึงการใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ มันสามารถเดินเลียบชายฝั่งที่สัตว์น้ำขึ้นมาหากินในช่วงน้ำลง หรือซุ่มอยู่ใกล้ทางสัญจรของสัตว์กีบที่มุ่งไปยังแหล่งน้ำ ข้อได้เปรียบของมันคือความอดทนและพลังมหาศาลในการจัดการกับเหยื่อ หรือซากที่ใหญ่และแข็งเกินไปสำหรับนักล่าขนาดเล็กกว่า ในบางฤดูกาลที่อาหารบนบกขาดแคลน มันอาจหันไปหาทรัพยากรจากทะเล อาจเดินลุยน้ำตื้นเพื่อหาปูหรือหอยขนาดใหญ่ ใช้ปากหนาและฟันบดทำลายเปลือกแข็งให้แตกในไม่กี่วินาที เสียงเปลือกหอยแตกดังไปตามลม กลายเป็นหนึ่งในเสียงคุ้นเคยของชายฝั่งยุคโบราณ พฤติกรรมเหล่านี้บ่งบอกว่า Andrewsarchus ไม่ได้อยู่รอดเพราะความดุร้ายเพียงอย่างเดียว แต่มันใช้การปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมอย่างชาญฉลาด และรู้จักวิธีใช้พลังอย่างคุ้มค่า ราวกับเข้าใจดีว่าการเป็นเจ้าของอำนาจไม่ได้หมายความว่าต้องใช้มันทุกครั้งที่มีโอกาส แต่ต้องรู้ว่าเมื่อใดคือเวลาที่เหมาะสม
แม้ภาพจำของ Andrewsarchus จะเป็นนักล่าหรือผู้กินซากมหึมาที่ครองดินแดน แต่เส้นทางวิวัฒนาการของมันกลับซับซ้อน และเต็มไปด้วยความประหลาดใจ การวิเคราะห์ทางกายวิภาค และข้อมูลพันธุกรรมจากญาติใกล้ชิดในปัจจุบัน ชี้ให้เห็นว่ามันอยู่ในกลุ่มสัตว์กีบคู่ ซึ่งรวมถึงหมู วัว แกะ และฮิปโปโปเตมัส ญาติที่ใกล้ที่สุดอาจเป็นบรรพบุรุษของสัตว์น้ำอย่างวาฬและโลมา การที่สัตว์ซึ่งดูดิบเถื่อนเช่นนี้ มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสัตว์น้ำอันสง่างามในปัจจุบัน เป็นตัวอย่างชัดเจนของความไม่คาดคิดในวิวัฒนาการ ความเป็นไปได้นี้ทำให้นักวิจัยตีความว่า บรรพบุรุษของ Andrewsarchus อาจมีวิถีชีวิตใกล้น้ำหรือใช้ชายฝั่งเป็นแหล่งอาหาร ก่อนที่บางสายพันธุ์จะวิวัฒน์ลงน้ำเต็มตัว กลายเป็นสัตว์ทะเลอย่างวาฬ ในขณะที่ Andrewsarchus กลับคงชีวิตบนบกไว้ แต่ปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่ชายฝั่งและทุ่งหญ้าโล่งในยุคอีโอซีน การเชื่อมโยงนี้ช่วยอธิบายว่าทำไมมันจึงมีกรามและฟันที่เหมาะกับการบดเปลือกหอย หรือกระดูกแข็ง รวมถึงการดมกลิ่นหาอาหารในสภาพแวดล้อมที่ผสมระหว่างบกและน้ำ ในภาพกว้าง เส้นทางวิวัฒนาการของ Andrewsarchus คือบทพิสูจน์ว่าสิ่งมีชีวิตไม่เคยหยุดปรับตัว รูปแบบร่างกายและพฤติกรรมอาจเปลี่ยนไปอย่างมาก เพื่อตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมและโอกาสทางอาหาร ความยืดหยุ่นนี้ทำให้มันสามารถครองตำแหน่งสูงสุดในห่วงโซ่อาหารของยุคได้ แม้จะไม่ได้เป็นนักล่าแบบคลาสสิกก็ตาม หากมองย้อนจากปัจจุบันกลับไป การมีอยู่ของ Andrewsarchus คือหลักฐานว่า โลกหลังไดโนเสาร์ไม่ใช่เพียงเวทีของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่ค่อยๆเติบโต แต่เป็นโลกที่บางสายพันธุ์ก้าวกระโดดขึ้นมาเป็นยักษ์ทันที และใช้ข้อได้เปรียบนี้ในการกำหนดโฉมระบบนิเวศของตนเองไปอีกหลายล้านปี นับตั้งแต่กะโหลกขนาดมหึมาของ Andrewsarchus ถูกขุดขึ้นจากผืนทรายของทะเลทรายโกบีในปี หนึ่งเก้าสองสาม ชื่อของมันก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพวาด งานปั้น และเรื่องเล่ามากมาย มันถูกจินตนาการในฐานะหมาป่าขนาดยักษ์ที่วิ่งไล่ล่าเหยื่ออย่างดุร้าย ภาพเหล่านี้ปรากฏในหนังสือบรรพชีวินยุคกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ และแพร่หลายจนกลายเป็นความเชื่อฝังหัว แม้ความจริงทางวิทยาศาสตร์จะชี้ว่ามันอาจไม่ใช่นักล่าคลาสสิกก็ตาม สารคดีและสื่อบันเทิงหลายชิ้นนำ Andrewsarchus มาใช้เป็นตัวแทนของสัตว์ร้ายหลังยุคไดโนเสาร์ ตัวอย่างเช่น ซีรีส์สารคดีที่จำลองฉากมันไล่ล่าฝูงสัตว์กีบกลางทุ่ง แม้การตีความนี้จะเกินจริง แต่มันก็สร้างภาพจำที่ตรึงตาให้ผู้ชมจำนวนมาก ในโลกของของเล่นและโมเดลจำลอง มันมักถูกออกแบบให้มีรูปร่างผสมระหว่างหมาป่ากับหมูป่า ปากใหญ่ ฟันโค้ง ดวงตาคมกริบ และลำตัวเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ ในแวดวงวิทยาศาสตร์ Andrewsarchus ยังคงเป็นปริศนาที่ดึงดูดนักวิจัย เพราะการที่เรามีเพียงกะโหลกชิ้นเดียวทำให้การสร้างภาพร่างเต็มตัวต้องอาศัยการเปรียบเทียบกับสัตว์ญาติใกล้เคียง การค้นพบใหม่ในอนาคตอาจเปลี่ยนความเข้าใจของเราได้อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการยืนยันขนาดลำตัวที่แท้จริง หรือการเปิดเผยว่ามันมีลักษณะบางอย่างที่ไม่เคยคาดคิด สำหรับสาธารณชน Andrewsarchus กลายเป็นสัญลักษณ์ของโลกที่แปลกตาหลังการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ มันเป็นตัวแทนของความคิดว่า ธรรมชาติสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตที่ทั้งคุ้นเคยและประหลาดในเวลาเดียวกัน ทั้งเป็นสัตว์กีบคู่ที่มีหัวและฟันของนักบดซาก และเป็นผู้ครองดินแดนกว้างใหญ่ที่ไม่มีผู้ใดท้าทาย ในนิทรรศการที่พิพิธภัณฑ์หลายแห่ง ภาพหรือโมเดลของ Andrewsarchus มักถูกจัดวางข้างกับสัตว์ร่วมยุคอย่างแกสทอนิส เพื่อแสดงความหลากหลายของผู้ครองโลกยุคอีโอซีน ภาพเหล่านี้ไม่เพียงเล่าเรื่องของสัตว์ตัวเดียวเท่านั้น แต่ยังเป็นหน้าต่างที่เปิดให้ผู้คนเห็นว่า โลกหลังไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไม่ได้ว่างเปล่าเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามมันเต็มไปด้วยผู้เล่นหน้าใหม่ ที่พร้อมจะสร้างเรื่องราวของตนเอง บนทุ่งโล่งของเอเชียกลางเมื่อกว่า สี่สิบ ล้านปีก่อน เงาของร่างมหึมา ค่อยๆละลายไปกับแสงยามเย็น Andrewsarchus เดินช้าๆ กลับจากชายฝั่งที่มันใช้เวลาทั้งวันค้นหาอาหาร ลมพัดกลิ่นเกลือและเสียงคลื่นมาจากไกลโพ้น เสียงฝีเท้าหนักๆ บดผิวดินดังก้องในความเงียบที่เริ่มปกคลุมทุ่ง การปรากฏตัวของมันไม่จำเป็นต้องมีเสียงคำรามหรือการไล่ล่า เพียงแค่เดินผ่าน ก็เพียงพอให้สิ่งมีชีวิตรอบข้างหยุดนิ่ง ราวกับโลกชะงัก แม้จะครองอำนาจในยุคของมัน แต่เส้นทางเวลาย่อมไม่หยุดเดิน สภาพอากาศที่เปลี่ยนไป และการเกิดขึ้นของสายพันธุ์ใหม่ๆ ค่อยๆ ลดพื้นที่ของ Andrewsarchus จนท้ายที่สุดมันก็หายไปจากบันทึกฟอสซิล เหลือเพียงกะโหลกชิ้นเดียว และร่องรอยในจินตนาการของผู้คนยุคปัจจุบัน ถึงอย่างนั้น ความลึกลับนี้กลับกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ชื่อของมันยังคงถูกพูดถึงเสมอ Andrewsarchus ไม่ได้ทิ้งไว้เพียงร่องรอยของสัตว์ใหญ่ แต่มันยังเป็นเครื่องเตือนใจว่า โลกหลังไดโนเสาร์ไม่ได้เป็นเพียงช่วงเวลาของการฟื้นตัว แต่คือยุคแห่งการทดลองของวิวัฒนาการ ธรรมชาติสร้างรูปแบบชีวิตที่ทั้งประหลาดและยิ่งใหญ่ เพื่อลองผิดลองถูกบนเวทีใหม่ และบางครั้ง ผู้ครองเวทีเหล่านี้ก็ไม่ใช่นักล่าที่วิ่งเร็วหรือดุร้ายที่สุด แต่คือผู้ที่รู้จักปรับตัว ใช้สิ่งรอบตัวอย่างชาญฉลาด และรักษาพลังไว้ใช้ในเวลาที่เหมาะสม วันนี้ Andrewsarchus มีชีวิตอยู่เพียงในหน้าหนังสือ ภาพวาด และโมเดลในพิพิธภัณฑ์ แต่มรดกของมันยังคงอยู่ในบทเรียนที่สอนเราว่า การอยู่รอดไม่ได้มีเพียงเส้นทางเดียว และบางครั้งผู้ยิ่งใหญ่ก็อาจเกิดจากสายเลือดที่ไม่ใครคาดคิด เงาของมันยังคงทอดยาวอยู่ในจินตนาการ ราวกับยังคงเดินอยู่บนทุ่งโบราณที่มันเคยครองเมื่อหลายสิบล้านปีก่อน
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ